เดี๋ยวขอที่
เฮ้ย ป๊า มึงเอาจังซี่เลยบ่ เขาดำ มึงเล่นจังซี่เลยบ่ ป๊า ดพี่น้อง แม่ แม่
เออ
อ่า
<laughs> เมื่อกี้สะดุ้งตกใจเลยนะ
เออ
เออตอนหมามาเนี่ย
ตกใจ ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นเป็นยังไงถ้าไปเจอคลิปนี้ใน TikTok นะครับผู้ชายคนนี้เขาอัดคลิปวิดีโอครับนั่งกินหมูกระทะอยู่แต่มีลูกหมากระโดดใส่เตาผู้ชายในคลิปก็ทำท่าทีสงสัยว่ากระโดดมาได้ยังไงแถมยังมากินหมูที่ย่างอยู่ในเตาอีกแล้วก็เขียนข้อความให้ไปดูคลิปเต็มใน YouTube นะฮะ